ในคลิปนี้นะครับต่อจากคลิปเมื่อวานแล้วนะฮะเมื่อเราเผาของใน Minecraft นะครับผมด้วย blast furnace หรือว่า furnace ที่มันเอาไว้ทำการเผาอุปกรณ์แล้วก็เผาแร่เหล็กให้เร็วๆนะครับเมื่อเราเอาของใส่เข้าไปนะครับแล้วเผาจะได้ enchant เวลพันมานะครับผมจะเป็นบ้างในคลิปนี้ไปดูกันได้เลยนะครับว่าเราจะทำยังไงและใครที่ฆ่ามังกรได้คนแรกนะครับผมให้เงินไปเลยนะครับไปดูกันเลยว่าใครฆ่ามังกรได้คนแรกใน100คนนะฮะไปครับในวันนี้คือเมื่อเราได้ทำการเอาเด็กทั้งหมดประมาณ70กว่าคนเลยนะครับในเซิร์ฟเวอร์นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเราก็จะให้ทุกคนนะครับผมทำการเผานะครับเผาแล้วก็ไปฆ่ามังกรกันนะฮะโอเคไปซึ่งเราต้องเผาเป็นอุปกรณ์นะครับผมถ้าไม่เผาเป็นอุปกรณ์เราจะไม่สามารถที่จะจัดการได้นะครับเดี๋ยวผม give at all เป็น cook นะครับผม cook beef นะครับไป64อันเลยนะครับเพราะว่าวันนี้เราป่าเปนะครับโอเคเดี๋ยวผมไปท่าน CEO ท่านอยู่ไหนครับเนี่ย
ท่านซีโออะ
ท่าน CEO อะ
เดี๋ยวกู TP ไปหาเขาไหม
ไหนวะไม่เห็นได้เลย
TP มา
โอเคท่าน CEO อยู่กับเด็กเพราะว่าท่าน CEO ท่านอยากจะแยกกับผมหรือท่านอยากจะอยู่กับผมครับ keep inventory ไหมไม่ keep ครับผมใครตายก็ฟาดเคราะห์นะฮะของหายนะจ๊ะเราไม่ keep นะครับเราเน้นฟาดเคราะห์นะจ๊ะท่าน
แยกวะ แยก
CEO อยากแยกว่ะโอ้โหทำไมท่าน CEO อยากแยกวะใช่สิ
ไอที่เป็นอยากไปมังกรแล้วตัวมันสั่นแล้วบอล
อะไรนะ
ตัวไอเบนสั่นแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
รีบหนีเร็วมาก่อน
มันอยากไปมังกรอ่ะ
โอ้
ไม่แป๊บนึงทำไงวะมันทำไงนะเผา
โกน เอา
มึงทำ furnace ไม่เป็นเหรอ
ออน
furnace น่ะ furnace blast furnace อ่ะ
เนี่ย
นี่อันนี้หมดไอ้เบนนี่
โอ้
เอา
อ้าว
ใครดู
มา
แตก
creeper bomb เฮ้ยบอส LP ว่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เพิ่ งรับสมัครทีมงานทำซ่าแล้วเราละ เฮ้ยแต่เราตอนรับสมัครทีมงานนี่แต่ไอ้กายแม่งพอกูพูดแม่งเก่งกว่าเดิมอีกอะตอนแรกนึกว่า
มันกลัวมันอะ
เออเฮียตอนแรกก็เก่งอยู่แล้วไอ้เฮียผมไม่รู้จักใครเลย
แบบเอ้ยพี่ ตอนแรกแบบ พี่มอนมาแม่งไม่น่ามีหรอกตอนพี่มอนถามโอ้โหโดนกูเข้าไปไอ้กายร้องไห้เลย
furnace นะครับ furnace นะไม่ใช่นี่นะ
โอเคครับคือต้องใช้เป็น furnace เผาเหล็กเว้ยไม่ใช่ furnace ธรรมดาครับเป็น blast furnace อะ get ป่ะซึ่งเราต้องใช้เหล็กก่อนเว้ยในการที่เราจะหา furnace เผาเหล็กเนี่ย
เหล็กอะตอนเนี้ยคือถ้าเกิดมีคนเผาตรงจุด spawn อะหายหมดอะ
หันกลับมาหายหมดเลย
ไอ้เสีย โอ้ขอเหล็กหน่อยเสียโอ้ยเฮียเสียไม่ให้เหล็กกูแน่เลย
เออ ไม่นะ
โอ้
โอ้ย
ไม่นะ
ลาก่อน
พี่ดูชุดมันดิชุดมันเสียจัดเผาอุปกรณ์อย่างเดียวเว้ยต้องเผาอุปกรณ์
อุ้ย อุ้ย อุ้ย
แม่ถามเยอะนะมึงอะนี่ไงเสีย
ข้างหัวโอ้ยเจอเหล็กว้าโอ้โหย
ไหนเหล็กวะ พยายามหาเหล็กอยู่มีคนปลูกไผ่ใต้ดินด้วยบ้าปลูกไผ่อะไรใต้ดิน
กูบอกแล้วแม่งเต็มที่อะบอกเลย
ใช่ไหม
ปลูกยำเปเปอร์
ใช่ว่าไม่ปกติเลยร่วมมือกันไหมร่วมมือกันได้ครับแต่ว่าใครที่เป็นคนฆ่าได้เงินนะฮะคนที่ร่วมมือไม่ได้เงินนะครับฟาดเคราะห์นะครับ
ใครเป็นคนที่ฆ่ามังกรคนนั้นได้
คนที่ข้ามกรเท่านั้นนะครับที่จะได้เงินนะครับผม
มันจะขึ้นชื่อเหรอ
มันได้ขึ้นชื่อว่าฟรีดีเอ็นอะในการฆ่ามังกรด้วย
อย่างนี้ก็ไม่มีใครครับเตียงอะจากลักษณะแล้ว
เพราะว่าของที่ได้มา enchant จะโหดจัดรัสเซียโคลอมเบียไนจีเรียมากๆนะฮะพูดเลย
แต่ด้านล่างมันเป็นนี่นี่หว่าไอ้รถไฟมันหา
เจอเหล็กแล้วพี่
จริงเหรอใครถามไปว่าน้องเขาอีกไอ้เบนโอ้ไปเจอเราอะพี่ผมเผาแล้วทำไมไม่ได้อะมันต้องใช้
สบาย
blast furnace เว้ยแล้วก็เอาอุปกรณ์ธรรมดาไปเผาเดี๋ยวทำให้ดู
มันเป็นเดี๋ยว TP ไปหาน้องให้
ทีมก็ได้ครับแต่เงินได้คนเดียวฮะแค่นี้ดีกว่าชิบหายแล้วไม่มีไม้เฉยเลยเดี๋ยวเขาไปขโมยไม้จาก abandoned mine แล้วจังหวะนี้ต้องไปขโมย
ไอ้มอนเหมือนจะไม่ได้ว่ะ
ไม่ได้เหรอไหนไหนเดี๋ยวผมดูให้
เออฮาวอะ
ไม่ได้อะไรไหนดูพี่ดูนี่ทุกคนมันเผาได้หรือไม่ได้ดูกันนี่ไงก็ได้ efficiency 1,000เนี่ย
อ๋อ
ก็ได้นะอะไรมันก็ได้นะ
เข้าเซิร์ฟที่หลังหรือเปล่า
ไม่รู้ไม่น่าเกี่ยวแต่ว่ามันได้นะไอ้ยัยในอุปกรณ์นี่ทิ้งไปก่อน
ไม่น่าเกี่ยว ต้องเผาอะไรนะเผาอะไรวะเผาอะไรก็ได้ใช่ไหม
เผาบัฟเผาอุปกรณ์แค่อุปกรณ์อย่างเดียวที่ขุดหรือว่าอะไรเงี้ยที่ขุดอุปกรณ์
อ๋อ
ต้องเผาเป็นอุปกรณ์เว้ยชิบหายแล้วกูเอาที่ขุดกูทิ้งไปทำไมเนี่ย
เอาแร่ใส่
เล่บ้าเลยอาวุธโว้ย
เอาอาวุธใส่ อาวุธใส
โอ้พระเจ้าช่วยเป็นกูอยากจะฆ่าตัวตายครับเป็นไงครับดูโต๊ะครับนะครับกล่องครับตัวนี้ผมอยากให้ทุกคนที่ผมเอาตัวนี้มาเว้ยเพราะผมอยากให้ทุกคนอ่ะฝึก
่
craft เตาเว้ยเพราะทุกคนส่วนใหญ่จะเล่นแค่ 1.7 ถูกไหม1.8 อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเตาเฮียเนี่ยมันเพิ่มเข้ามาแล้วมันแบบไม่ค่อยมีคน craft กันอ่ะซึ่งผมก็ไม่ craft นะผมคนนึงไม่ craft
ค้ำไม่เป็น
แล้วมัน craft ยากเว้ยจริงๆอ่ะมัน
เฮ้ย กูคามนะกูคามกูคามกูคามนะ
craft ยากมาก ถ้าส่วนใหญ่มัน craft ยากไงพี่ผมก็เลยแบบเด็กเขาเลยแบบไม่ค่อยอยาก craft กันซึ่งมันใช้เหล็กทั้งหมดนะครับเท่านี้แล้วก็ใช้อันนี้3โอเคทำได้ละโอ้ทำได้แล้วว่ะทุกคนเดี๋ยวผมเผาให้ดูแค่อุปกรณ์มานะฮะอุปกรณ์มาสักอันนะครับผมอย่างงี้นะฮะชิบหายอันนี้โอเคแล้วก็
กูใช้บ่อยมาก เดี๋ยวขอไปสังเกตการณ์ก่อน
เผานะครับผม
ใครยังไม่ได้อาหารบ้างวะ
เผาแบบนี้ฮะเห็นไหมโอ้จะได้เป็นที่ขุดอะไรพวกนี้มานะครับซึ่งเราก็ต้องตามหาที่ขุดดีๆนะฮะ
ยังไม่ได้อาหารใช่ไหม
แต่พยายามถ้าเกิดมี fortune พันพยายามไม่ใช้นะเดี๋ยวมันเซิร์ฟแม่ง lag
กูได้ชิวทอสพันรับรองเฮ้ยไอ้นี่มันพิมพ์เรื่อยๆเลยวะเฮ้ย
fortune พันอีกแล้วหาของไป The End เองใช่ครับหาของไป The End เองครับแต่ว่า The End เนี่ยจะอยู่ประตูจะอยู่ตรงจุดตายนะฮะดูดิเผาอีกรอบนึงได้แล้วเนี่ยอยากรู้แล้วขอของดีๆได้ไหมสักรอบของดีๆโอ้ Unbreaking พันขอบคุณมากน่าเกลียด
Unbreaking พัน เฮ้ย mending ว่ะเฮ้ย
Mending พันทำไม Mending พัน
เออขุดอะไร
เนาะ
How
Unbreaking พันนะทุกคนคืออะไรวะโอ้โหเฮ้ยมีคนถามคนชนเทพหนุกป่ะหนุก
กูยังไม่ได้ดูเลย
มันหนุกแค่มังงะการ์ตูนแม่งอะไรก็ไม่รู้แปลกๆ
การ์ตูนเนี่ยเขารีวิวว่าภาพมันเผา
เขาบอกว่าการ์ตูนมันแปลกๆเว้ยแต่มังงะคือสนุกมากเลยการ์ตูนนี่แบบโอ้ย
โอ้อะไรวะเนี่ยเฟนคาร์มาทั้งตี้เลยวะ
กูไม่คิดว่ากูดู
ช่วยด้วย
ตามเมื่อกี้อะ
เกือบตายอีกแล้ว
ก็เฟนครับแพ้นะ
ครับผมแบบ
อุตส่าห์มากันเยอะ
กับชนะให้ผมด้วยหน่อยได้ไหมครับอยากเห็นเฟนครับชนะครับเอ้ย
เย่
พอดีผมชนะบ่อยจนเบื่อแล้วครับเลยอยากเห็นเฟนครับชนะบ้างเยลูเย
ไม่เอาไป
นายนิวลอยมาสิ
ลู
พี่ reload ใหม่เถอะ reload ทำไมวะ
ยืมตัวข้ามหน่อยนะเพื่อนยืมตัวข้ามหน่อยนะเพื่อน
อ๋อนี่ไงบาสเฟอร์แนนซ์โอเคเผาอะไรดี
โอ้ซิวท็อตพันเยลู
เฮ้ยเดี๋ยวดูอ่ะ
<laughs>
ไอ้เพื่อนไอ้พลกูยืมหน่อยนะ
เขาไปเปดพันลูติ้งก็น่าจะเอาไปตีนะจะขาดนะตีทีตบเป็นล้านเลยลูติ้งพันเนี่ย
แก๊งเฟนครับผมมีอาหารกันยังวะเนี่ย
เฮ้ยได้อยู่
ไป
Unbreaking พันอีกแล้วเป็นบ้ากัน Unbreaking ไปโอ้ my fucking god ผมขอรออีกรอบนึงถ้าเกิดไม่ได้ผมปงละยืมโต๊ะหน่อยนะเพื่อนนะ
Unbreaking เป็นเพื่อนแล้ว
โอเคขอดูหน่อยฮะว่าจะได้ไหมขอแบบ fortune พันอย่างเงี้ยมีไหมอ่ะ fortune พันมา
เขาไปไหนอะ
รอบนึงเพื่อความหล่อเท่ fortune พัน fortune พัน efficiency พันก็ยังดีเยลู
ใจหมด ครับ
ว่างว่างเอ้ยอิสอัพมาว่ะ
จุพัน เอาเงินพอจุพันใช้ได้เหรอใช้ได้เหรอพอ
fortune พันใช้ได้แต่ว่ามันไม่ให้ของเยอะขนาดนั้นอะ
ฮัลโหล
ลองละ
โอเคโอเคอีตามจะพึ่งตี
โอ้ mending พันมาทำ เลยเนี่ย คิดว่าอยากได้
คุณได้ยินเสียงที่คุณแตก
โอ้ฝาก
ที่ขุดพันที่ขุดพันพยายามถ้าเกิดใช้เยอะมันจะพังเลยนะครับพังง่ายมากที่ขุดพันนะบอกเลย
ขอเล็กเลยได้ ป้องก็ได้ยินเสียงป้องลอยอยู่ก็ได้ยินเสียงป้อง
พังเลยที่ขุดพันแตกไวมาก
อ้าวอีตามไปแล้วเขาฝากที่ขุดเพชรไว้ให้ผมอ่ะขอบคุณครับ
เขาต้อง
สานต่อความฝัน
น้องสารต่อเจตนารมณ์ของอิสอัมนะเว้ย
อยู่
เฮ้ยบอมฮับว่ะ
โดดตายดีกว่า
เราทำโดนซอมบี้แดก
อ้าวบอมฮับตายบายซอมบี้
เฮ้ย
เย้
มากันเต็มเลย
ไอชแนล007ว่ะ
ไอชแนลไอชแน
ไอช
ไอช
ล
แนล
แนลอ่ะชื่อเท่จริง
ไอชแนล
007ด้วยเฮ้ยแก๊งเฟนครับเขาอยู่ด้วยกันว่ะ
ชแนล
โอเค
เราจะสร้างเมโสโปเตเมียยุคใหม่
เยลู เฮ้ยไม่ตกว่าจะไม่เป็นข้าวอ่ะนะ รู้สึกได้เลยว่าผมไม่มีอุปกรณ์เลยตอนนี้อุปกรณ์ผมหมดไปเลยอะตอนนี้ใครเข้าออกเกม
Thank you
<laughs> ได้หมดเลยนะฮะเต็มที่ครับผมรู้แล้วผมควรที่จะเอาอะไรผมควรที่จะทำอะไรไอ้นั่นอะไอ้นั่นมันทำยังไงวะพี่ไอ้นั่นอะไอ้ที่รูดเวลอะรู้จักป่ะไอ้ที่มันเป็นแบบที่มันเอาไปรูดเวลอะทุกคนที่แบบเวลาเอาของใส่ไปมันจะรี
อะไรวะ What the hell
enchant ให้อะแล้วก็รูดเวลคืนอะ
อ๋อดิเซนชาร์ปป่ะ
มันก็ไม่จำเป็นหรอก
เออ
ทีละคนคนขออาหารแต่ทีละคน
ใครมีวิวคือดีจริงว่ะ
มันดีไม่ได้เดี๋ยวมันก็ต้อง enchant ตีทีก็ใช้เวลล้านเลยดิ
โอ้โหเออว่ะ
เออใช่จะดียังไงวะ
ไม่เห็นดีเลยไม่เชื่อโม
ขอเอ็นวิวคงให้
ผมขอด้วย
ผมขอด้วยเอ็นวิวนะ
เอ้ยอยากให้ผมบอกทิกเปล่าที่มันที่ไปไอเผาที่ขุดแล้วใช่ปะมันเผาได้อีกรอบนึงนะเผาได้เร็วๆเลย
ใช่เหรอวะ
มันจะเปลี่ยนทางไปเรื่อยๆเออพี่ลองดู
เออ เพอร์เจอร์นะเบนอู้เบน
ไม่เกี่ยว
ส์นายไม่ได้เพอร์เจอร์ซิลทอต อู้เจลู
นายไม่ได้เพ้อเจ้อ
อู้เบนส์นายไม่ได้เพอร์เจอร์นายพูดความจริงไอ้นี่ขโมยเลยกูนี่ขโมยของกูไอ้
มา โอ้ skin นี่มัน
พันเดอร์
โอ้ขอบคุณครับ
อย่าขโมยของกูเหรอสงสัยไม่รู้จักอำนาจเกาหลีเหนือซะแล้วล่ะยายพร้อมยัง
พร้อม
โอ้มันให้ของมาแม่มันรู้ทัน
ยังคืนของยังคืนของอยู่
แม่เกือบโดนอำนาจเกาหลีเหนือแล้วเยอะเลย
และดู skin เขาด้วยนะ
ประยุทธ์หรือจะสู้กับคิมจังอึนเธอรู้จัก
ใช้คำเมื่อวานนะไอ้คำเมื่อวานที่มันเนี่ยปวดประสาท protection พัน
เยอะ
มึงจะตายยังไงวะไอ้คน
กำลังคิดอยู่
อันเบกกิ้งพันทำความขาด
Respiration พัน
respiration พัน
Mending พัน
mending พัน
อะไรเนี่ยทุกคนทอนพัน
ทอง
อย่าลืมกูไม่เอา
2,000ก็เอาทองพันไม่ได้ช่วย
หยุดเอาลาพิษให้กูได้เลย
ที่พัน
Mending พันอย่าลืมไอ้ได้หยุดเอาลาพิษให้กูเลย
เก็บน้องเขาดูเหงานะ
แม่เราร่วมมือกันถือเยลลู
Respiration พันอีกอย่าลืมทำไมเราติดคำว่า yellow จังวะไอ้เบนชอบไอ้เนมแน่เลย yellow
เฮ้ย
What the fuck
แต่นี่ก็เรื่องจริงนะ yellow
ก็เลย
<coughs>
กูได้แต่อะไรเนี่ยไหน
เร็ว
protection กูอี yellow โอ้จ็อบเอาละต่อไปจ็อบเราต้องไป DN ให้ได้แล้วนะโอ้พระเจ้าช่วยกูได้มาแล้วล่ะ
ขอที่เอ็นชานขอเหล็กขออะไรกันเนี่ย
ให้คนเดียวขอเป็น10 คนนะ
บอกแล้วว่าอย่าให้นายไม่ใช่ประธานาธิบดีแบบคิมจองอึนไงนายเลยจัดการทุกอย่างได้ไม่ yellow
กูไม่ให้
ผมบอกแล้วคุณต้องแบบว่าทำเป็นประธานาธิบดีแบบคิมจองอึนเอ้ยชิบหายแล้วแฟนครับไม่เป็นเออครับได้ยังโทษทีลืมดูแชท
หายแล้วเดี๋ยวกูไปหาซูพิเลียให้มัน
ไปหาแล้วพี่มีคนตายใกล้แม็กคุง
เฮ้ยทางซูพิเลียคาให้แล้วทางซูพิเลียคาให้ได้แล้วคนคาให้แล้ว
โอ้เยอะเลย protection มาเนี่ย protection สิ
ทางซูพิเลียคาได้แล้ว
คราวนี้แหละขึ้นมาข้างบนยังไงวะ
เอาอาหารด้วยอาหารด้วยอาหารด้วยเอาจะได้มีชีวิตรอดต่อไป
โอ้ย
ใครทำจ็อบใครทำจ็อบคนนี้ใช่ไหม
บ๊ายบาย
มันอะไรอ่ะมันฆ่าอะไรเลย
มันเอาลาวาลาดผม คนนี้ใช่ไหมโอนี้
แล้วเมื่อกี้กูไม่อยู่ในเหตุการณ์ด้วยดิ
โอ้ไม่นะทุกคนในที่สุดก็มา The End แล้วล่ะถึงแม้ว่า The End มันจะพังไปแป๊บนึงก็ตามทีมีคนมีธนูพันเหรอโอ้กูจะขึ้นไปยังไงเนี่ยโอ้ yellow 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 โอ้ทุกคนทุกคนทุกคนโอ้เส้นทางมันโหดร้ายเหลือเกินชิบหายแล้วเราต้องจัดการคนที่มีธนูพันก่อนเพื่อจะเอาของก็คืนมาครับเปิด PVP on ดีกว่าจังหวะนี้
อ่านเองแล้ว
เออ
เอาไมกี้ต่อยกูแล้วตายเฮ้ยมันเลยมีคนเริ่มฆ่ากันแล้วไอพี killer พี killer yellow yellow โอ้อ๋อตายดิครับรออะไรตายดิครับรอ
เชี่ย เชี่ย
ประตูอยู่ไหนใช่ไหมสอง
อะไร เอาละผมต้องขโมยของผมต้องฆ่าเขาเพื่อขโมยของครับเพราะตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมไม่มีของเลยฮะโอเคผมต้องฆ่าบอมค่ะไอ้บอมเอาของมาเลยตอนนี้กูขโมยฆ่ามึงเอาขโมยของแล้วล่ะ
รอรอ เฮ้ย
มันมีคนดักหน้าประตูด้วยอ่ะ
เฮ้ยมีคนจบมังกรแล้วมีคนจบมังกรแล้วเฮ้ยจุงครับอ้าว
เฮ้ย
อ๋อ นะครับได้ว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โหเย็ด
เยลู
เย็ดเลย
เฟิร์สจุงจบมังกรได้ครับในที่สุดเราก็จบแล้วนะครับมังกรก็คือว่าเฟิร์สจุงเป็นคนจบนะฮะเชื่อเล่นมาตั้งนานสุดท้ายเฟิร์สจุงจบแกเฟิร์สจุงครับ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หาประตูไม่เจอ
ส่ง ประตูหายากที่ไหว
จ๊อบยังหาประตูไม่เจอเลย
เฟิร์สจุงครับส่งบัญชีไปเลยครับเฟิร์สจุงครับขอบัญชีเลยครับอันตรายที่ไหวเลย
มันมีคนคอยดักหน้าประตูด้วย
ดักหน้าประตูไม่ให้คนเข้านะ
เออมึงรอคนวิ่งมาปุ๊บแม่งตบปัก
โรคจิตจัด ส่งที่ไหนครับส่งบัญชีในนี้เลยครับในแชทนี้เลยไม่มีใครโทรไปหรอกมีแค่พวกโรคจิตที่โทรไป
ตาย เดี๋ยวอัน PVP ก่อนเนี่ย
อ่านแล้วไม่งั้นเดี๋ยวเจอพวกเยอะเลย
เดี๋ยวมันจะ5 ทุ่มแล้ว
อ่ะส่งแล้วมอน
ได้เลยได้
เอากูไม่ส่งเบอร์แล้วกูไม่ส่งเบอร์
0971988803
อุ้ย
ไประเบิดวะ
ใครระเบิดเตียงวะโอเคครับ
ไอ้เจ้าเบนซ์เนี่ย
ล้างเผาเฟิร์น
โอนเรียบร้อยครับผม 100 บาทนะฮะไปจัดการเรียบร้อยแล้วนะครับผมโอเคครับในคลิปในวันนี้จบแค่นี้เยลโลเจอกันทุกคนโชคดีเยลโล
ล้างเผาเฟิร์น